มีไหมจ๊ะ มีไหมจ๊ะ
เอาไหมจ๊ะ
สวัสดีครับ
เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่บางแสนครับบางแสนครับวันนี้มาเที่ยวบางแสนกันนะครับอินเตอร์เย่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 ก่อน
บางแสน เอาเย่ๆก่อนเย่ๆเย่ๆอ้าวอ้าวตื่นตาตื่นใจ
เย่ก่อน ใครไป ใจนะเออดูดิ
มาดูมาดูของ มาดูเออปลาหมึกสดๆนะ สดไหม
เผาด้วย อืม ปูปูสดๆเลย ปูนี่โลเท่าไหร่ครับ
เออ ปลาฉลามเหรอ ไม่รู้ ถามป้า
fish fish
เอาวะ
เปล่าเปล่าเปล่า
มีปลาฉลามด้วย ฮะ
อืม
อะไรคือช้า อืม ปลาหมึกด้วย
ท่าเรือชาวประมงนะครับชื่ออะไรไม่รู้ยังไม่ถามเลย
เราจะไปปูเสือได้ที่ไหน
สวัสดีครับ วันนี้ ครัวสากใหญ่ Channel แล้วครับเรามาที่ บางแสนนะครับ พาเด็กๆมาเที่ยวทะเลแล้วก็ ไปหาซื้อ อาหารทะเลปิ้งย่างมากินนะครับนี่ วันนี้ออกตั้งแต่ตอน ขับรถมาตั้งแต่ตอนตื่นตีสี่ ตื่นตีสี่นะครับแล้วก็เตรียมตัวแล้วมาถึงนี่ประมาณ เกือบเจ็ดโมงเช้านะครับ แนะนำว่าถ้าใครถ้าใครจะมาโซนนี้นะครับ ต้องมาแต่เช้าต้องตื่นในเช้าถ้าไม่งั้นจะไม่มีที่จอดรถ นะครับ อ่ะมาดูกันว่าเราไปซื้ออะไรบ้างนี่ มีหอย หอยหวานนะครับอันนี้กิโลละร้อยถูกมาก กิโลละร้อย อันนี้ปู ปูม้า อันนี้เลือกเฉพาะตัวไข่นะครับ โลละสามร้อยอันนี้ก็ใช้ฮับฮาบครับ นี่ แถวนี้ก็รับฮับฮาบด้วยนะครับ ใช่จะมาแล้วก็มี ปูดองน้ำปลาครับ อันนี้มาลองกันวัดกันว่าที่ทำเองกับ ซื้อแถวเนี้ยอันไหนจะอร่อยกว่ากันนะครับ เออ ส่วนนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่ตำมาเองเลยนะครับเนี่ย นี่ ตำมาเอง เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ จะกินอะไรก่อนดี หอยแล้วกัน เราลองหอยก่อนเลย หอยสดมากครับ กินกับ น้ำเก๊กฮวยเย็นๆเข้ากัน เอ้า ตัวมี ตัวป่วนมาแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับยังเย่เย่ยังอินเตอร์เย่ เย่หน่อยแล้ว
วันนี้เราจะมาอยู่ที่บางแสนกันครับเล่นน้ำไปแล้วแต่เช้า ไปกินข้าวกินข้าว ดื้อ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  อะไรคะ ลงอีก กินนม
อ๋อกินนมเหรอ จะนอนแล้วเหรอ ฮะ
ต้องกิน
สวัสดีครับยังสวัสดีครับก่อน
สวัสดีแล้ว
เอาแกะกินเลยนั่งเลย
นั่งตรงไหนอ่ะ
เอานี่เขาจับออกไปดิ อ่ะ เขาจะออกไปเลย
ปูไข่ป่ะพ่อ
อืมดูที่มีไข่ไหม
โอ้โหมีเพลงฟังด้วย เฮ้ยอันนี้ไม่ได้
มีมี
เอามากินเลย
นี่ค่ะ
เขาเลือกให้แล้ว
อันนี้คือปู
ปูไข่ปูไข่
ปู
มีไข่ด้วย
ไข่นิดหนึ่ง
ปูไข่ปูไข่ดองน้ำปลา
ทุกตัว
ไข่นิดหนึ่งแม่
ไปซื้อตรง
เอาทิชชู่ดิแม่
ท้ายหาด หาดหาดหาดอะไรนะ หาดวอนเออท้ายหาดวอนนะคะถูกอยู่นะ
เอาจะมีตัวป่วน
ชิมก่อน
จะกินยังไงเนี่ย
นี่ไง
เนี่ยอันเนี้ย
อ้าว
หืม
สด อร่อยเลย หวานเลย เดี๋ยวลองปูตรงนั้นบ้างนะ
ได้อยู่นะ
เอา
แต่เหมือนเขายังดองไม่นานใช่ไหมเขาบอกว่าดองเพิ่งดอง
อืม
เขากินเลย เอาไหมแม่ตักให้อ่ะ
อืม สู้เราทำเองไม่ได้
เพิ่งดองใหม่
ยังไม่เข้าเนื้อเลย ปูดองน้ำปลายังไม่เข้าเนื้อเลย แต่ปูสด
เนี่ยเนี่ย
ปูสดแต่ว่ายังไม่เข้าเนื้อ คุณเจอกินหอยไหม เอาเปล่าให้เอา
ปูอร่อย
เอาจะไปใส่น้ำแข็งทำไมล่ะ เอานี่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  เอา
อุ่นอัว
มึงก็ไปแช่น้ำแข็งมาแล้วอะ เอาทิชชู่มานี่ เออจะไปแช่ทำไมล่ะ
เอาไปอย่ามานึกนะ ถือไป เอาลูกอ่ะ เอากินก่อน
สรุปเอาไอ้นั้นมาไม่ได้เล่น
อืมหอยสดมาก
เดี๋ยวค่อยเล่น อร่อยไหมติวเตอร์
อร่อยครับ
มันสดมันจะอร่อยอยู่แล้ว
คือของทะเลที่นี่ ราคาไม่แพงนะคะ
แบบว่า ขึ้นมาจากท่าเรือเลยครับนี่อยู่ข้างอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
ใช้สิทธิ์ฮับฮับด้วย
เป็นท่าเรือ ใช้สิทธิ์ทับภาพได้ด้วย บอกอีกครั้งนะครับถ้า ใครจะมาต้องมาแต่เช้า ถ้าไม่มาแต่
หาดปิด
ถ้าไม่มาแต่เช้า
หาดปิดเก้าโมงเช้า
จะไม่มีที่จอดรถนะครับ
หาดปิดเก้าโมงเช้าเพราะเขาจะไม่ให้คนหนาแน่นเยอะ ถ้ามาช้ากว่านี้ก็คือไม่ได้
ปูครับ อันนี้ไซส์โลโลเท่าไหร่แม่โลสามร้อย นี่โลสามร้อยครับไซส์กำลังดี
ไปไหน
ถ้าตัวถ้าตัวถ้าตัวใหญ่กว่านี้โลละสามร้อยห้าสิบ แบบนึ่งสดเลยหยิบมาแบบเป็นแบบเป็นๆแล้วก็เอาไปนึ่งเลยนะครับ
อันนี้ขึ้นมาจากทะเล
อันนี้ขึ้นมาจากเรือเลยนัดกับป้าเขาไว้แล้วเดี๋ยวเรือ ลุงเขาจะขึ้นมา ตอนเย็นๆ ตอนบ่ายๆหน่อยครับเดี๋ยวไปดูตอนนี้เขาแบบ แกะปูออกจากตะข่าย
ถ้าทันนะ
อืมถ้าทันนะครับ ถ้าไม่ทันก็
ถ้าไม่เปลี่ยนแผนนะจ๊ะ
ไม่ได้ดู ถ้าถ้าไอตัวแสบมันไม่โวยวายก่อนนะ
ไหนอะไข่
นี่ไง
นี่คือไข่มันใช่ไหม
อืม น้ำเก๊กฮวยเย็นเข้ากันมาก อาหารทะเลจิ้มซีฟู้ดเนาะ
อืม เนื้อปูหวานฉ่ำมาก
น้ำจิ้มนี่ตำมาเองแบบจี๊ดมาก เปรี้ยวหวาน
เอามือลง ตัวก็ใหญ่ อืมตัวใหญ่อยู่นะคะ
สดทุกอย่าง
อร่อยอ่ะ
ตอนที่ไปซื้อมามันยังพังงาบพังงาบอยู่เลย ปูยังแบบ
ก็คือให้เขาย่างเลย
ปูยังวิ่งอยู่เลย ปูแม่ไข่
อุ้ย
โหไข่
ขอกินหน่อยได้ไหม
อ่ะ โอ้โหดูดิไข่เต็มแล้วนะ เนาะ อยากจะบอกว่า ฟิน ตอนนี้ปูเราก็
หมดเรียบร้อยแล้วนะ
เหลือแต่ก้างเอ้ยเหลือแต่กล้าม เหลือแต่กล้ามแล้วนะครับ หอย เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมี เมนูต่อไปอีกนะครับ เดี๋ยวสักพักเรากินนี่หมดเราจะตำส้มตำต่อ ตำส้มตำริมทะเล
จะอิ่มแล้วล่ะ เอออะไร
อืม เพราะมันมีตัวป่วนอยู่
อิ่มแล้วอ่ะ
มีตัวป่วนอยู่ตัวหนึ่ง
ขอไปเล่นน้ำก่อนเนาะ กินเสร็จแล้วเด็กๆไปเล่นน้ำอีก
อืม
เดี๋ยวหิวค่อยขึ้นมาอีก
จัดเต็มไปเลยวันนี้
ถ้าแดดยังไม่ร้อนมากก็น่าจะอยู่ได้นาน
เอาป้านึ่งหอยเอานึ่งหอยมานึ่งถุง ของกิน ประเภทแบบ อาหารทะเลนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะจะขาดนะครับเพราะว่ามี ป้าป้าลุงลุง
เดินเดินมาขายตลอดนะ
เขาเดินขายตลอดนะครับ
Delivery
ราคาก็ไม่แพงถุงละห้าสิบถุงละร้อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ กระจายรายได้ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับกระจายรายได้ไม่แพงราคาประมาณนี้
เอาใครใคร ใครมีสิทธิ์ฮาร์ฟฮาร์ฟมามาใช้เลย
อืม จากนั้นเราไม่ต้องก่อไฟไม่ต้องนึ่งเองเนาะ
ถุงห้าสิบบาทมาใหม่ๆเลยจ้ะ
เราก็ซื้อนี่ฮะ นี่นี่คุณป้าเขามาขายให้แล้วครับ
อืม
นี่ห้าสิบบาทเดี๋ยวอุดหนุน
ห้าสิบบาท
จ้าห้าสิบบาทคนอื่นขายหกสิบนะคะ
ป้าก่อน
อืมใช่
ครับผม
มาไทย
อุดหนุนอันนี้นี่อุดหนุนคุณป้าห้าสิบบาทครับดู หอยมีแต่แบบว่าตัวอวบๆนั้นเลย
เอาหอยนางรมไหมหอยนางรม
ชุดละร้อยจ้ะได้สองกระปุก
โอ้ชุดละร้อย
เอาไหมอ่ะ
ร้อย
เอาไหมอ่ะ
เอาไหม
ก็ ราคา
ประเดิม
ประเดิมด้วยเหรอ
เอาไหมประเดิมป้าหน่อย
ประเดิมไหมเนี่ยหอยนางรม
เอาประเดิมให้ป้าหน่อย
อ๋อ
หอยผู้ประเดิมแล้ว
หนูก็ว่าป้าเดินหลายรอบแล้ว
เออเพิ่งจะมานี่แหละเพิ่งจะมารอบแรก
อันนี้ใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ทำพาวได้ไหมเนี่ยคนละครึ่งได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
เราใช้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีอุ้ยป้าต้องมีนะจะขายดีมากเลยนะ
เอาไม่มีอ๋อ ถ้าป้ามีป้าจะขายดีมากเลยนะ
เอ่อเพราะ
ทำไม่เป็น
ถือโทร
ทำไม่เป็น
เหรอ อืม
ถือโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่ง
ทำไม่เป็น
นี่แหละข้อเสียของ
เออ
ของ
มาจ่ายคนละครึ่งไม่ใช่เหรอให้สามพันไม่ใช่เอ้ยพันห้าพันห้าไม่ใช่เหรอ
ฮับฮับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ นี่แหละข้อเสียของฮับฮับของรัฐบาล
วันละร้อยห้าสิบก็ก็คือว่าเราซื้อของสามร้อยอ่ะ
ไม่ถึงจริงๆ
อ่าแล้วก็เขาจ่ายครึ่ง
ประมาณนั้นแต่
ใช่จ่ายให้ป้า
ใช่
ก็ออก
ป้าถือถือโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งแล้วก็มันจะมีแอปสแกนบาร์โค้ดปุ๊บ
รู้แต่บางคนก็บอกว่าทำยากนะ
ใช่ทำยากทำยากอยู่ครับ
อ่าทำยากก็ต้องให้คนอื่น
ทำยาก
ถ้าใครที่แบบไม่ไม่เล่นโทรศัพท์ไม่เล่นโซเชียลเนี่ยจะทำจะทำค่อนข้างยากอยู่
ทำให้ เออทำยาก
ครับ
บอกว่า
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวผมกินนี้หมดเดี๋ยวป้าทำมาอีกเดี๋ยวผมซื้อหอยนางรม โอเคเนาะ
ที่ว่าจะซื้อใช่ไหม ไหนอะตังค์มันอยู่ที่ไหนนะ
เอา
เล่นน้ำมาเหรอครับ
ครับนี่สองรอบแล้วป้า
โอ้
กุญแจรถอยู่ไหนนะ
กระเป๋าตังค์อยู่กับเจ้าไม่เหรอ
กระเป๋าตังค์มันอยู่ในรถ
นี่คุณจะรถ
หอยนางรมเอาด้วยไหมหรือไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวกินนี้หมดเลยครับ
อ๋อได้
เดี๋ยวกินเดี๋ยวป้าเดินไปเดินมาแถวนี้อยู่แล้วใช่ไหม
อ่าเดินทั้งวันเราวันเนี้ยไม่ต้องกลัว
อ่าเดี๋ยวผมซื้อ ร้านป้าอยู่โน่นใช่ไหม
จ้ะนู่นอยู่ตรงนู้นน่ะทาเอ
อ๋อโอเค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 
โอ้ยมีสี่สิบห้าบาท
ที่
ป้าสี่สิบห้าบาทได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
โอ้ นี่เลย <laughs> อย่าลด
เดี๋ยวไปเอาตังค์ที่
ตลกแล้วตลกแล้ว
เลย พอ
เดี๋ยวป้าเดินไปเดินมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินนี้หมดก่อน
จ้าขอบใจจ้า
ครับผม
มีของมาเสิร์ฟตลอด
โอ้
กินท้องแตก
มันดีอย่างนี้แหละครับ ฝรั่งเขาถึงชอบมา
พี่เตอร์
อยากกินอะไรก็แบบนั่งรอกินริมหาดอะไรเงี้ย
หอย หอยแมลงภู่ไหมครับ
หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
หอยแมลงภู่ไหมครับ
กินปะ
อิ่มแล้ว
อวบแบบอวบมันบาดเลยไหมเนาะ อร่อยมาก
ไม่มีกลิ่นนะ สด
อืมสด
หอย
ตอนเขานึ่งนี่มันยังพังงาบพังงาบไปเลย
ไปเดินขายนี่ทั้งวันแกก็ได้เยอะอยู่นะ
เนาะ
เนาะ
ก็ห่อสิบบาทเนี่ย
เอารับมาขายเหรอ
เขารับมาไม่ใช่ปลาคุณปลาแกไม่มียังไม่มีบัตรขายของเลย เขาไม่มีที่นั่งเห็นไหม
นะ
เขาก็เดินเดิน
ที่น่าอาจจะมีแต่ว่าทำเล อาจจะ
ทำเลไม่ดีเนี่ยตรงนี้เหมาะ
อืม
เพราะว่านี่ แดดมานี่ใช่ไหมเราก็ร่มแต่ตรงนู้นเขาเขาร้อนแล้วเห็นไหม จริงๆนะมันเราต้องนั่งกินริมหาดให้อินเตอร์มานั่งกินริมหาด นั่งเล่นริมหาดเออ
เนาะ
นี่มันเล่นไม่ได้ไง
เรียนไม่ได้แล้วมันก็ไม่ลงด้วย
ไม่ลงหาดมันไม่เหมือนที่มันเคยเจอไง โอ้หายเสียม เก้าโมงเก้านาที อ่ะ ตอนนี้ครับเราย้ายมาอีกหาดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเป็นแหลมแท่นนะครับ ตรงโน้น เด็กๆเนี่ยเขาเล่นทรายไม่ได้แม่แม่ถ่ายกล้องให้ให้ ให้แฟนคลับดูหน่อย ว่าทำไมถึงย้าย
ตรงนี้เล่นน้ำได้มีหาด
แต่ว่าตรงโน้นมันเล่นไม่ได้ก็เลยย้ายมาตรงนี้ครับส่วน
เหมาะกับเด็ก
กับแก้วเอ้ยไม่ใช่กับข้าว หมดแล้วครับ สดอร่อยทุกอย่าง
ๆ ตรงนี้ไม่ค่อยมีของขายอะเนาะตรงนี้เขาไม่ค่อยเดินขายเยอะเหมือนทางนั้นนะคะ
สำหรับ
ส่วนใหญ่จะเน้นเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเดินไปซื้อเอง ต้องเดินไปซื้อเองอันนี้มันเป็นหาดแบบว่า มานั่งแบบ family family
แต่ก็จะมีที่ที่เป็นผ้าใบ มีที่ที่เป็นผ้าใบนั่งอยู่ตรงนู้นตรงนู้นน่ะ น่าจะมีเออน่าน่าจะต้องได้นั่งตรงนั้น
ต้องเดินไปซื้อ ต้องเดินไปซื้อ
แล้วก็สั่งของตรงนั้น แต่เราไม่ได้ไป เต็นท์ผ้าใบ เรามา เนี่ยค่ะ เรามานั่งใต้ต้นมะพร้าวตรงนี้
ต้องเดินไปซื้อเอง โอเคสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวขอปิดคลิปเลยนะครับ
ไปเล่นน้ำกับเด็กๆก่อน
ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็บอกไว้ก่อนเลยให้มาแต่เช้าเพราะว่าถ้างั้นไม่มีที่จอดรถ
วันนี้อากาศไม่ร้อนนะ แต่ก็กลัวฝนจะตกอยู่เหมือนกัน
ฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่
เดี๋ยวขอตัวไปเล่นน้ำกับเด็กๆก่อนนะคะ ฝากกดไลค์
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ครัวสากใหญ่ Channel ของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย